สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัย คลิปนี้ต้อยจะพามาชมที่นาพร้อมป่าเบญจพรรณค่ะ มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่าน มีเพื่อนบ้านนะคะ แถมราคาไม่แพงด้วย เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ มีเนื้อที่ 31 ไร่ 3 งานค่ะ อยู่ที่อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะท่านผู้ชม จะมี2ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนหนึ่งจะเป็นที่นานะคะ ที่นาเนี่ยจะมีประมาณ 18 ไร่นะคะ แล้วป่าเนี่ยค่ะก็จะมีประมาณ 13 ไร่นะคะ จะมี 4 เกาะรวมกันค่ะ แต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์นะคะ เป็นป่าเบญจพรรณค่ะ อย่างเช่นไม้ประดู่นะคะ มีสะเดา ข่อย โมกมัน มะขาม มะค่าแต้ ตะโก แจง แล้วก็มีไม้พื้นถิ่นนะคะ เป็นไม้แก่นอีกค่ะ แต่ละเกาะก็จะมี เยอะมากๆเลยนะคะ ขนาดลำต้นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ต้นเล็กค่ะ จนไปถึง2คนโอบเลยนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะ ต้อยยืนอยู่ที่ ตรงกลางแปลงเลยนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นที่นาค่ะ ประมาณ 18 ไร่นะคะ รอบๆซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีป่าที่อยู่ในที่เรานะคะ เป็นเกาะอยู่นะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังทำนาอยู่ เข้าต้นกล้าเขียวเลยนะคะ ในที่เนี่ยจะมีบ่อเก็บน้ำ1ลูกค่ะ ความลึกน่าจะ ประมาณ 3 เมตรได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีน้ำอยู่ค่ะ นะคะ ความกว้างประมาณ1งานนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่าง ป่ากับที่นาเลย ที่ในป่าเนี่ยค่ะก็จะมีทางเดินด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นทางในที่เรานะคะ ไม่ใช่ทางสาธารณะนะคะ พื้นที่ป่านะคะ รวมกันแล้วเนี่ยค่ะ ประมาณ 13 ไร่เนี่ยจะมีต้นไม้นะคะ นับคร่าวๆด้วยสายตาเนี่ย100 ต้นขึ้นนะคะท่านผู้ชม มีต้นเล็กต้นใหญ่ปะปนกันไปค่ะ คุ้มมากๆนะคะ แปลงนี้เนี่ยเจ้าของขายแค่ไร่ละ 100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ต้นไม้เยอะมากแล้วก็ยังได้ที่นาอีกด้วยค่ะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ เกาะแรกนะคะ นับเป็นเกาะแรกละกัน เกาะที่1ตรงนี้ค่ะ ตรงทางเข้าเนี่ย จะเห็นเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ฝั่งทางโน้นเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงทางเข้าก็มีไฟฟ้าน้ำประปาด้วย แปลงนี้จะห่างจากตัวอำเภอหนองขาหย่าง ถนนหมายเลข 333 โรงพยาบาลหนองขาหย่างนะคะ หรือว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางไปแค่ 6 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ และไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะ ห่างจากแปลงนี้แค่ 14 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ขับรถวิ่งไปแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณ 220 กิโลเมตรค่ะ เดินทางก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ นะคะ ลักษณะป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นทางสาธารณะนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้านะคะ มีน้ำประปาผ่านค่ะ ทางสาธารณะจะเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะคะ มีเสาไฟไปทางนู้นนะคะ จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในค่ะ แล้วก็จะมีหลังคาขาวๆตรงนู้นนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบแปลงป่าชอบอนุรักษ์ป่าเนี่ยค่ะ ต้อยขอแนะนำแปลงนี้นะคะ ได้ทั้งป่านะคะ ได้ทั้งที่นาเลย และมีไฟฟ้าน้ำประปาด้วยค่ะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ มีครบเลย และไม่ไกลจากตัวอำเภอนะคะ ตัวอำเภอหนองขาหย่างเนี่ย เดินทางแค่ 6 นาทีเท่านั้นค่ะ ส่วนราคานะคะ แปลงนี้ขายถูกมากๆนะคะ ไร่ละแค่ 100,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ไม่มีที่ไหนนะคะ ที่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้แล้วขายถูกขนาดนี้ค่ะ ขายถูกมากๆค่ะ ไร่ละแค่ 100,000 บาทนะคะ เนื้อที่31 ไร่ 3 งานนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง มี 4 โฉนดรวมกันนะคะ 31 ไร่ 3 งาน ถ้าอยากจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถนัดต้อยได้ค่ะ ตามเบอร์โทรที่ให้ด้านล่างนะคะ หรือจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ ถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ อยากจะให้เข้ามาชมด้วยตัวเองนะคะ แปลงนี้คุ้มมากๆ เอาละค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ต้อยต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงใหม่ๆ จากช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัยนะคะ ยังไงคลิปนี้ต้อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ